กองทัพโรมันที่หลงไปในแผ่นดินจีนโบราณ เมื่อเกือบ สองพันหนึ่งร้อย ปีก่อน กองทัพโรมัน ถูกกองทัพชาวพาเทียน โจมตีจนย่อยยับ มีทหารโรมันประมาณ หมื่น นาย ถูกจับเป็นเชลย และเชื่อกันว่าถูกส่งไปประจำการที่เมืองชายแดนต่างๆ ของเปอร์เซีย บางทฤษฎีเสนอว่าทหารโรมันกลุ่มหนึ่งอาจถูกส่งไปยังเอเชียกลาง และในภายหลังมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์จีนโบราณ เมื่อกองทัพฮั่นตะวันตกทำสงครามกับชนเผ่าเสียงหนู ในบันทึกหนังสือโฮฮันชู กล่าวถึงเมืองลี่เจียง ว่าเป็นเมืองที่มีนักรบ ที่มีการตั้งขบวนโล่ในรูปแบบที่ผิดไปจากปกติ ซึ่งนักวิชาการบางกลุ่ม ตีความว่าคล้ายกับการตั้งรับแบบ Testudo ยุทธวิธีของโรมัน บ้านเมืองของพวกเขา ก็มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก ผิดไปจากชาวจีนทั่วไป และยังมีผู้คนที่มีรูปร่างหน้าตา แตกต่างจากคนจีนทั่วไป เช่นจมูกโด่งและตาสีอ่อน จนหลายคนตั้งข้อสงสัยว่านี่อาจเป็นร่องรอยที่เหลืออยู่ของเหล่าทหารโรมัน ที่หลงทางและถูกหลอมรวม เข้ากับแผ่นดินจีนเมื่อ สองพัน ปีก่อน